และนี่คือ Squid Game ภาคสุดท้าย โดยพวกกูเองไปเงี้ยหัวกูหัวกูเหี้ยมากเลย
เย้
เออ
ครับผม กูยังไม่เคยเล่นภาคแรกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยภาคแรกกูยังไม่เคยดูเลยตรง
โกโกวาถอดกางเกงไปใส่หัวมัน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววันนี้เรามากับไอเรจากทีวีแล้วก็คนเลี้ยง
ไอ้เหี้ย โอ้ยวันนี้มีคนเลี้ยงเล่นด้วยแต่โคควายไม่มาโคควายไปกินหญ้าอยู่
นะครับผม เอ๊ะ ถ้าชนะเนี่ยคนเลี้ยงมีของให้ไหม
ให้ให้มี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 เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงส้มตำทุกคนเอง เย
โอ้ย้แซบเลยแซบแซบหลายเลยไปไปไป
ไปเลย แสบตูดแล้วต้องพูดแบบน่ารักน่ารักไหมมีคนบอกว่าให้เราพูดเพราะอ่ะเอาละครับน้องๆทุกคนครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
อ่ะทีวีกูไปไหนอ่ะ
กากอ่ะไอ้กากอ่ะเร็วไอ้กากมาทันไหมเนี่ยเร็วไอ้กาก
เออเอาไปแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วอุ้ยอะไร
อุ้ยเกมอะไรอ่ะ
เลือกเกมเหรอเลือกเกมเลือกเกม
เราจะรอดชีวิตและได้เงินใช่ไหม
อุ้ยหู
โอ
มีหมูลงม้า
หมูหมูทอง
โอ้หมูถอกบอกเลยถ้ากูอยู่ใน Squid Game นี่กูบอกเลยกูไม่มีวันตายนะ
อันนี้คืออะไร เกมอะไร
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเกมอะไรวะ
โอ้ย อากาศทีวีตายคนแรกแน่เลยโง่ๆขนาดนี้
เดี๋ยวเกมอะไรเกมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมอะไรเกมอะไร
เกมซ่อนหาเกมซ่อนหา
แย่แล้ว อ๋อจะเป็นผู้ซ่อนอ๋อจะเป็นผู้ซ่อนจะไปละซ่อนซ่อนซ่อน
แล้วใครเป็นผู้หาผู้หาคืออันไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นฟาวหรือเปล่ามันจะมี
ผู้หาคือสามเหลี่ยม
hider กับ seeker ปะฉันเป็น hider อ่ะ
แล้วกูเป็นอะไร
ที่มันประกาศอ่ะ
เอ้ยกูเป็นกุญแจปะเนี่ย
เชี่ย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 แล้วใครแม่งวิ่งตามกูวะ
เอ้ย
เชี่ย
กูเป็นอะไรกูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อเข้าใจแล้วเหมือนต้องหาประตูเหรอ
ใช่เหรอเออว่ายังหาประตูไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโดนฟันอ่ะโดนฟันไอ้เหี้ย
ช่วยด้วย นั่นแหละแสดงว่าเราเป็น hider รีบรีบซ่อนอ้าว
โอ้เออไอ้
เฮ้ยมีแต่คน
กูล้มคนแรกเลยอะไรวะ
อ้ามีคน
กูเดินกูเดินตามคนส่วนใหญ่
กำลังวิ่งหนี <chuckles>
ได้แล้ว
เนี่ยหา
เราตาม
คนโอ้
เจอ
กันอยู่
โหไอ้เหี้ยตรงนี้เป็นด
กันได้ไง
โอ้ยไอ้ไว้
งเลย
อ่ะ
มันสู้ไอ้ไว้มันสู้ไอ้ไว้มันสู้
เป็นดงเลยเป็นดงเลยเป็นดงเลยโอ้โห
จริงเหรอ
อ่ะคนเลี้ยงกูตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไอ้ตายกันกี่คนแล้ว
มึงอะแหละ
กาทีวีตายยัง
เนี่ยเหลือเหลือเหลือใครอ่ะ
เอ้ยกากตามอยู่ไอ้กากตามอยู่
ยังอยู่ <laughs>
เฮ้ยกางยังอยู่
ไอ้กากยังอยู่ไอ้กากอยู่ข้างหลังอยู่อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เปิดไม่ได้อ๋อมันต้องไปพร้อมๆกัน
โอ้โหโอ้โหนี่คือรอดแล้วเหรอเปิด
เฮ้ยรอดยัง
โอ้
ประตูเจอเฮ้
ตรงนี้ก็คือรอ
รอดแล้วเห
ย
ได้เลยเอ้ยโธ
รอ
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
่รอดเฉยรอดเฉย
ไอ้ไว้แม่งรอดอะไรวะเฮียไว้มันหลอกเรามาฆ่า
แย่แล้ว
เธอดูเลขกูด้วยเลขกูด้วยดูเลขกูก่อนดูเลขกูก่อน
โอ้โห
ศูนย์ศูนย์สามว่ะ
เปิดประตูนะปิดประตูไว้
แหมไงยิ้มเลยนี่ถ้ากู้ไม่ได้จริงกูไม่กูกูไม่ตายหรอกกูบอกเลยกูได้เงินกลับมาเลย
โอ กูตาย โอ้โห
อืม
กูรอดว่ะมีคนตายไป
เรียบร้อยนี่ไ
อือหื
กี่คนเอ่ย
ง
อ
อะไรวะคือคือกูจบแล้วเหรอกูไม่มีประโยชน์อะไรเลยโหกูตาย
เออดีเราตายแต่ตอนแรกเลยอ่ะ
ไม่มีชุบชีวิตให้กูเลยเหรอ
แดงคือต่อหรือแดงคืออะไร
เฮ้ยแดงคือเลิกเล่น
แต่คือไม่ต่อ
แรงคือไม่ต่อสิก็ต้องเดินไปสิโอ้โห
เล่นดิ เล่นเร็
โอ้โ
<chuckles> คนเลวชอบเล่น
ว
ห
คนโลภ
โอ้อะไรอ่ะ
อ่ะมันไม่เล่นต่อเลย
แม่งอ่อนแอ
กูเป็นคนหา
ไปไปไปเกาะกลุ่มเกาะ
เออเป็นคนซ่อน
<laughs>
กลุ่มยิ่งเยอะแม่งยิ่งฟันไม่ถูกเชื่อ
พวกมึงอ่ะหนีกันให้รอดนะไอ้พวกสองตัวบาทตัวนั้นอ่ะ หนีกูให้รอดนะพวกมึงอ่ะ
เอาไอกาทีไอไอกาทีวีอะ
นี่กูมีดาบมันฟันยังไงอ่ะมันกดอะไรฟันวะ
อะไรอ่ะมีเริ่มยังเลเฮ้ยเหี้ยเอาไงดี
วิ่ง มีดมามีดมามีดมา
มึงโดนแน่นอน
เอาไงดู ไปด้วยไปด้วย เนี่ยมีตังค์ทางนั้น
อุ้ยไอ้ยี่
เฮ้ย
มีดมา
เอาไงดี
มึงโดน
ใครมาอุ้ยมีดมามีดมาเพียบเลยมีดมาเพียบเลย
มึงโดน
แล้ว
หวัดดีคอควายฮัลโหลกูโดนไล่อยู่กูโดนไล่ปีตูดอยู่เอ้าเชี่ยชิบหายแล้วเอ้าปิดประตูใส่แม่ง
ประตู
เออ
เลย
อันเออ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่นะ
ล้มไปแล้วหนึ่งตัว
ชีวิต ชีวิตชีวิต
ฟัน
แอบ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 
ฟัน
อะไรกันวะเนี่ย
ฟัน ฟันฟ
แต่ผลไม่ได้รอบันี้หาไม่เจอ
น ล้มไปแล้วหนึ่งตัว <laughs> อยู่ไหนนะ
มีคนร้องเต็มเลย
อยู่ไหนนะ ไอ้คนเลี้ยงกับไอ้ไว้มันไปอยู่ไหนนะ
ตายไปแล้ว
คนคนเลี้ยงไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อ้าวไม่ได้กูเป็นคนฆ่าคนเลี้ยงงั้นเหรอ
แม่งมาเจออยู่ฆาตกรสามตัว
เออไล่เจาะดาก
<laughs>
มันไล่เจาะดากฉัน
หาทางเข้าไม่ได้
เอ๊ะ
<chuckles> มีทางเข้าแต่ไม่มีกุญแจ
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเชี่ยกูเดินกลับมาทางตรงทางเกิดชิบหายแล้ว
เฮ้ย
โอ้แย่แล้วตรงไหนเป็นตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้ไว้ ไอ้ไว้มึงไปไหน ไอ้ไว้มันไปนะ
เฮ้ยทำไมคนตายเยอะจังอะคนรอดเหลือนิดเดียวเองคนรอดตอนนี้มีสามคนมีไอ้กากมีไอ้ไว้
เอ้ยไอ้กากมันรอดไอ้กากมันอยู่ไหนวะ
เออประเด็นคือตอนนี้ยังไม่มีใครเจอประตูเลย
และไอ้กากมัน
อยากรู้ใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยนี่แอบอยู่พะ
เออ
ไม่บอก
เนี่ย
<chuckles>
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่แอบ
กากมันไม่บอกกูด้วย
เฮ้ยหมดเวลาแล้วชิบหายแล้วกูจะทำยังไงอะ
เออทำไงดีอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอาเฮ้ย
รอด
โอ้โห
เดี๋ยวกูรอดเหรอเนี่ย
อ๋อก็คือรอด อ๋อรอดแบบไม่ต้องไป safe zone ก็ได้
เออไม่ต้องไป safe zone ก็ได้ขอให้วิ่งรอดก็พอ
ทำไมไม่บอกอ่ะ
ได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอวิชา
อืม
point blank รู้จักว่าวิ่งจุกอะมาแล้วไฟ
<laughs> โอ้ยโอ้โห
โอ้โห
เขียวไฟแดง
โกโกวาปะ
ทำไมพ่อบนรถไฟเหรอ
เอ้า
ปูนปูน
เอ้า
กดผิด
ฮะ
แย่แล้ว
เฮ้ยด่าอะไรอ่ะ
ไฟเขียวไฟแดงในโกโกวาถอดกางเกงในของมึง
<laughs>
เฮ้ย อ๋อเข้าใจแล้ว
ไม่นะจะมีคนโดนยิงหรือเปล่า ไม่นะ ใครโดนยิงไอ้ไอ้กากทีวีมันนิ่งเลยว่ะ
เฮ้ยทำไมกูท้ายอ่ะเฮ้ย
ยูรอด
เฮ้ยรอดเว้ย
ว้ารอดเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนจุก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 
ลองเกงในโอ้ยมีเกงในอ่ะโอ้มึงดูเดี๋ยวไว้ไม่มีเกงใน
อ้าวเฮ้ยไอ้ชีนี่ก้อนเค้กเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เราเฮียอะไรวะ
อยู่ในนี้ไม่มีอะไรเลยไอ้นั่นไปเล่นต่อแล้วว่ะ
กดมากดมากดเร็ว
เฮ้ยเรามีสี่คนแล้วโอ้โห
ไปไปไปมากดตรงนู้นไปกดปุ่มไปกดปุ่มไปกดปุ่มอะไรวะเนี่ย
มันเลย
หมาหมุน
คืออะไร
จับคู่หรือเปล่ามันบอกให้ stop มันบอกให้หยุดมันบอกให้หยุด
แน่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 
แน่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 เฮ้ยโห
อ
เฮ้ยต้องเข้าอีกคนหนึ่ง
๋อ จับคู่จับคู่ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มึงจะจับคู่กับกูเปล่าไว้
อ่าก็มาดิ
ไอ้กาทีวีมันหลุดปะน่ะ
เต๊ะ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  เด็ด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 
เตเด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 เตเต ฉันนั้นชอบดูดนม เล่นฉันก็ดูดนม
เฮ้ยสี่คน
เอาไม่ใช่มันจบแล้วอ่ะ
รวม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 ตามมาน้องตามมาน้อง ไม่เป็นไรของมันวะ
คนหนึ่งไม่มา
มาดิเข้ามา
ประตูหลอน ถึงไม่หยุดกูก็ไม่หยุดไอ้สัส ถึงไม่หยุดกูก็ไม่หยุดเด็กไอ้สัสไอ้เหี้ยประตูปิดให้เลยว่ะ
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ปล่อยกู
แล้วไงต่ออุ้ยอุ้ยเหี้ยต่อต่อต่อกูมันต้องมีแบบว่าเออสามคนอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่ชอบอยู่ในรูอ้าว
สามคนแล้วก็ทิ้งมาเลยนะ
เออ
แล้วเกาะกูไว้แล้วเกาะกูไว้เกาะกูไว้สามคนกูทิ้งแม่งเลย
เช่ เล่นเล่น
กดล็อกประตูได้ไหม
ก็ได้ก็ปิดประตูไงข้างในอ่ะ เออ เราเกาะกลุ่มกันไว้เฮ้ยสองคนแยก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 ไอเล่นมาไอเล่นมา
เฮ้ยสอง ไอ้การไอ้การที่ไปกูไอ้กูไปไงวะกูไปไงวะไอ้มึงไปไงวะ
เอาเฮ้ย มาดิมาดิเร็ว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 ประตูบ้วงประตูบ้วง
เฮ้ยเกมตัวเหลี่ยม
ประตูบ้วงประตูบ้วงประตูบ้วงปิด
ปิดแม่งเลย ประตูช็อต
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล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 ไอ้เหี้ยมีพวกกูอย่าสควิตเก่งว่าตัวฮาแน่เลย
ฮัลโหล
อ้าวมีคนตายเหรออ๋อไม่มีใครตายเหรอ
ไม่มีใครตายรอดรอดรอดฮะ
แตก
อ้าว
ไอ้เหี้ย
กูตีตีประตูปิดกับมันแล้วกูกูโดนแม่งพับพับปิด
ไอ้เหี้ยนั่นปิดประตูใส่เรียบร้อย
อ่าคุณมันชื่ออะไรนะใน Squid Game มันชื่ออะไรนะเราอยู่กันสองคนแล้วนะครับคุณไอ้กูกำลังพูดให้มันเหมือนในหนังอยู่มึงจะตะโถตบแม่งหัวหลุด
คืออะไร เอา อันนี้อะไรอะ number of player ศูนย์สอง
เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะหน้า
โอ้โหเราจะมาแข่งกันเองได้ยังไงเนี่ย
อันนี้คือแดกข้าวใช่ไหมให้กูพักผ่อนแดกข้าว
สงสัยจะ เออโหแดกข้าวก็คงให้กูกินข้าวหรอกเขาน่าจะให้กูกินลูกปืน โอ้ยโหเราต้องมาสู้กันว่ะมันมันให้เราสู้กันมาให้เราสู้กันเฮ้ยโหไอ้สัตว์เอ้ยเอาไปว่าให้กูแพ้ไหม
เนี่ย อ้าวเฮ้ย เป่ายิงชุบ ไม่เป็นไรผมวัดกันเลย
ผมไม่อยากทำผมไม่อยากทำคุณเลยคุณทาจิบานะ นี่เลยกูเอามึง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูชนะ
อกูโดนยิง
เรียบร้อยกูเป่ายิงฉุบชนะ
เออ เออกูตายแล้วก็จบเกม
หมายความว่ายังไง พันกว่าล้านกูชนะ
เออ
ตาแรก
โอ้โห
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 กูคือผู้ชนะมึงจงจำไว้
โอ้โห เศรษฐีเราไปเกาะไอ้ไว้กินได้แล้วไอ้โคควายเรารวยแล้ว
ภาคสุดท้ายมึงจำไว้ผู้ชนะไม่ใช่ใครมันคือหัว เอง
ไอ้คนเลี้ยงไม่ต้องทำงานแล้วมีพวกกู ไปอีกเกม
ดูพันกว่าล้านเลยด้วย เฮ้ยอีกเกมไหมโคควายสนใจเล่นไหม
ไหม